เดี๋ยวเราจะมาทอดปลากันนะคะ
ทำกับข้าวบ่อยจากนี้แหละก็เลยลืม สรุปไฟไม่ดับเหรอ
มันไม่ดับเลย แต่รั่วเลย ไม่แจ้งดับ 2:30 ถึง 5 โมงเย็น
นี่กี่โมงนะ ไม่มีนาฬิกา
อันนี้จะเที่ยงแล้วมั้ง
ค้ำไม่เอา
ที่ทาง รอแป๊บนึง จับอะ จับตูดปิ้มปิ้ม
เครียด
ดูกรามแขนเป็นมัดๆคันไม่รู้เป็นโดนอะไรมา
ตัวอะไรมัน <laughs>
ก่อนเมียน้อยเจ้าคนนี้
ทำไมเขามาถึงที่เลย
เขาจะมาให้พี่ผู้หญิงเขาจะให้มา
เขาเป็นผู้หญิงผู้ชาย นะว่าแล้วทำไมนานเลย
ให้พี่เป็นหนี้
ว่าอะไรกูไง
เออแต่เนี้ยเขาบอกกูได้ ไอเนี่ย
อุ๊ยอะไร
กูซื้อบ้านอะ ถ้าที่ดินเปล่าอะไม่ได้แต่ถ้ามีสิ่งปลูกสร้างอะได้แบบสมมติเขาขายให้เราล้านนึง เขาให้เรา800,000แล้วถ้าให้เราเหมือนดาว200,000เราก็ส่งกับเขา ล้านนึงส่งประมาณ19,000
เดือนอะ
อืมเดือนนึง5 ปี ถูกกว่ารถยนต์ล้านนึงส่งประมาณ20,000 กว่าบาท ไม่เกิน21,000 เป็นดอก
ปลาสุกแล้ว ทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยอย่าไปดูกางเกงหน่อยวันนี้ใส่อันนี้สีอันนี้วันอะไร
อย่า โอ๊ย
พี่ไม่ล้างตูด
วันนี้วันอะไร
วันนี้วันอังคาร
ใส่สีชมพู
วันนี้วันพระ วันนี้วันอะไรวันทูที
มาเดี๋ยวเราจะมาทำชูชีกันดีกว่า
จะลึ่งช่างทะลึ่งอ่ะ
เรื่องจริงๆ
แล้วก็เทอะไรไป
พอปะ ใส่พริกหน่อยก็พอมั้ง
กินนมป่ะ
กิน เดี๋ยวไม่โต เดี๋ยวเราจะผัดพริกให้มันหอมก่อนนะคะ
หอมมันก็ใส่กะทิเลย น้อยจริง
กลัวเผ็ด เดี๋ยวเด็กน้อยกินไม่ได้ มาใส่กะทิเลย เดี๋ยวเราจะเคี่ยวกระทะกัน
กะทิ
อ๋อ พูดผิด
ว่าเข้าใจว่ามันคล้ายๆกัน
เดี๋ยวเราจะเคี่ยวกะทิให้ไหม้นะคะ เอาเงียบ
เอาก็ถูกแล้ว อ๋อลืม
ไข่ข้น เดี๋ยวเราจะเคี่ยวกะทิให้มันข้นๆนะคะ
เคี่ยวกะทิให้ข้นเฮ้ย
ปรุง ใช่
ถูกแล้ว
ข้นๆ
ใส่อีกน้ำปลา
ใส่น้ำตาล
พอ ใส่น้ำตาล
อร่อยมันซ้ำจำสูตรไม่ได้
พอ
เมื่อวานทำหา เดี๋ยวเราจะคนให้มันละลายนะคะ คนให้มันเข้ากัน อันนี้ชูชีแบบโดดๆเลยเนี่ยไม่มีผักเลย อุ้ยพริกอย่างเดียวเลยเนี่ย
ชิง
เคี่ยวให้มันเหนียวๆหน่อยมันจะได้เกาะชิ้นปลานะคะ ใส่เลย
แมลงวันเยอะจัง
เยอะมาก เสร็จแล้วเดี๋ยวเราตักใส่กระทะกันเลย เอ้ยตักใส่จาน
ไปใส่จาน
ตักใส่จานกันเลย ปุ๊บ เสร็จแล้ว ใส่ตู้กับข้าวกัน เดี๋ยวเราจะใส่ผักเลยนะคะใส่มะเขือ ชึบ แล้วก็เราจะปรุงกันเลย ชูรส แล้วก็ซอส นี่ก็ซอสหอยนะคะ แล้วก็น้ำปลา แล้วก็เราจะคนๆนะคะ คนให้มันเข้ากัน เดี๋ยวเราจะใส่กะเพราเลยนะคะ อันนี้ก็รอใบกะเพรายุบก่อนนะคะ แล้วจะตักใส่ถ้วย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราตักใส่ถ้วยนะคะ แกงเนื้อ ใส่มะเขือนะคะ กลิ่นหอมหอม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ